สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่องปลาปิรันย่าชาแนลครับ อ่ะมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับ พบกับ ยามาฮ่า ฟิน 115i นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปครับ สีเทาครับสีเทา ตัดด้วยคอนโซลแดงนะครับเด้อ เบาะ two-tone ดำแดง เดินด้ายสีแดงครับ นี่แจมๆเลย ตัวนี้เป็นรองท็อปครับ สีเทาแลมโบว่าสั่นเพิ่นว่า เขาเอิ้นกันเนาะครับเนาะจังแม่นบ่แม่นอ่ะ ลูกค้าเพิ่นเอิ้นกันว่าเทาแลมโบเทาแลมโบว่าสั่น งามครับสีนี่ ตัดกับล้อแม็กหากัน สีดำ เช่นเคย นะครับ พาเบิ่งรอบๆคันครับ นี่ ใส่ตะกร้าใส่กันไล่ได้นะครับเด้อเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรถครอบครัว ครับ เบิ่งรอบๆตัวรถก่อนครับ สีเทาแลมโบ ตัดมากับสติกเกอร์ลายกราฟิก สีดำ โลโก้ฟินนะครับ พื้นสีโครเมียม นะครับ ตรงสือสีดำ นะครับ สวยๆเลยครับ นี่ เรือนไมล์ก็เป็นไมล์สายครับทำงานร่วมกับกระปุกเฟืองไมล์เหมือนเดิมซ่อมบำรุงง่ายครับรุ่นนี้ เครื่องยนต์ 4 จังหวะ 115 ซีซีนะครับ หัวฉีดนะครับเด้อ FI 1 สูบ 2 วาล์วระบบ single overhead camshaft นะครับ สมรรถนะที่ดีเยี่ยมนะครับเนี่ย เครื่องยนต์ 0.8 ลิตรนะครับ 0.8 ลิตรนะครับ หรือว่า 800 ซีซี ปริมาณของน้ำมันเครื่อง รุ่นนี้พิเศษแน่จังน้อยก็มีใส่กรองน้ำมันเครื่องคล้ายๆรถยนต์นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้ง ต้องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง ด้วยนะครับ จะเป็นผลดีเลย อ่ะมาเบิ่งระบบกันสะเทือนหน้าครับ เป็นแบบ telescopic ซับแรงด้วยน้ำมัน กระบอกโช้คคู่ สีเทานะครับ เทาเทาออกเงินเทาเมทัลลิก ปั๊มเบรก1 pot นะครับ สีดำมากับจานเบรกลายสวยๆเลย ขนาด 300 มิลลิเมตรนะครับ สวยงามเลยทีเดียวดิ หลอดไฟส่องสว่างด้านหน้าครับ เป็นมาจากค่ายสแตนเลย์นะครับเด้อ ชุดจานใช้มาจากค่ายสแตนเลย์ หลอดไฟเป็น 12 โวลต์ 35 วัตต์ทั้งไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟเลี้ยวและไฟรีเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ยังวันเป็น LED ส่วนฝาครอบแต่ก็เป็นโครเมียมนะครับ ชุบโครเมียมมา สวยงามครับ ระบบดิสเบรกหน้าเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับบ่แม่น UBS นะครับ เป็นตัวรองท็อปด้วยครับเด้อ ส่วนระบบสตาร์ทนะครับนะสตาร์ทเท้าได้นะครับ รุ่นนี้ สตาร์ทมือก็ได้ นะครับ มีทั้งสตาร์ทมือและก็สตาร์ทเท้าครับ สตาร์ทเท้าได้สตาร์ทมือดีนะครับ สวิตช์สตาร์ทมือก็อยู่ แฮนด์ด้านขวานะครับ ส่วนแฮนด์ด้านซ้ายก็จะมีปุ่มไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับ สวิตช์กุญแจเป็นแบบ multifunction นะครับ เปิดสวิตช์ล็อกคอเปิดเบาะ อยู่หม่องเดียวเลยบ่ต้องถอดกุญแจนะครับ จะอยู่ในส่วนของบังลม ด้านขวาตัวในนะครับ ฝังอยู่กับบังลมเลย ส่วนด้านซ้ายของบังลมด้านขวาข้างในจะเป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆครับ แต่ที่ใส่ขวดน้ำประมาณ ขวดละ200ซีซีได้นะครับเนาะก็ประมาณขวดละ10 บาทนี่ละนะครับ เรือนไมล์ก็เป็นแบบ multifunction เหมือนกันครับเนี่ย มี เกจบอกความเร็ว เกจบอกน้ำมันนะครับ ไฟสัญญาณต่างๆ ไฟสัญญาณเตือนแบตเตอรี่ ไฟสัญญาณเกียร์ว่างนะครับ ไฟสัญญาณไฟสูง ไฟสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็ไฟ engine เครื่องยนต์ แล้วก็ไฟบอกตำแหน่งเกียร์รวมอยู่ในนี้นะครับ ยังเป็นแบบอนาล็อกด้วยครับเด้อเป็นไม้สาย เป็นแบบ multifunction รวมในที่เดียวเลยนะครับ ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ว่าง1 2 3 4เป็นระบบเกียร์วนนะครับ รุ่นนี้เป็นเกียร์วน ผมลืมบอกขนาดยางครับ ล้อหน้าขนาดยางเป็น70 90ขอบ17ครับ ทางโรงงานจะให้ยางยี่ห้อแม็กซีดมานะครับเนาะ เป็นแบบยางมียางในเด้อนะครับ ยังใช้ยางในอยู่นะครับ ใหญ่มาเบิ่งด้านหลังครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นระบบดรัมเบรกครับ ดรัมเบรก ระบบซับแรงด้านหลังก็เป็นโช้คคู่แบบ unit spring นะครับ แม็กหลังหาการเช่นเดียวกัน ขนาดยาง เป็น 80/90 ขอบ 17 แม็กซิดเหมือนเดิมนะครับ แบบมียางใน <coughs> ในส่วนของด้านท่อไอเสียก็จะมีการกันความร้อนครับ เป็น two-tone นะครับ เป็นชิ้นเดียวแหละครับ แต่ว่าเฮ็ดเป็น two-tone หม่องนี้เฮ็ดเป็นสีเทาหม่องนี้เฮ็ดเป็นสีดำ นะ ยาวจากปลายจรดโคนเลยครับนะ จรดโคนจนมาฮอดหม่องต่อกับข้อท่อเลยนะครับ ป้องกันอันตรายป้องกันความร้อนของผู้ขับขี่ ครับ พักเท้าด้านหน้าด้านหลังเป็นยางนะครับ ขนาดใหญ่ เหยียบสบายเท้า นี่ มีร่องกันลื่นมาให้อย่างดีครับผม ในส่วนของไฟท้ายครับ ไฟท้ายไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เป็นแบบหลอดไฮโดรเจนนะครับ เนี่ย เป็นแบบหลอดไฮโดรเจน อยู่ใต้ไฟท้ายกับไฟเบรกก็จะมี เป็น แผ่นสะท้อนแสงเป็นเม็ดทับทิมเม็ดทับทิมนะครับเนาะติดอยู่นี่ ไว้สะท้อนแสงอีกใน กรณีที่รถจอดนะครับเข้าบริษัทสตาร์ทเครื่อง เพิ่มความสว่างไสวปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนเพื่อนร่วมทางนะครับ ด้านซ้ายของตัวรถก็จะเป็นบังโซครับ ครอบบังโซกันฝุ่นกันโคลนมาให้เลย สวยงามครับ เอาผู้ใดสำหรับเป็นแฟนพันธุ์แท้ของค่ายยามาฮ่านะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งเดียวในรถ ครอบครัว แบบบังลมของค่ายยามาฮ่าที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้ครับ กนาสนนาเลนครับ ทางบริษัทเพิ่นเคลมมาว่าประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 96 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับฟิน 115i ตัวนี้ครับ ที่สำคัญครับ บริษัทยามาฮ่ารับประกัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะครับ FC แฟนคลับฟังบ่ผิดครับ ยามาฮ่าตอนนี้ รับประกัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรนะครับ สวยงามครับ เทาตัดแดง ราคาเปิดตัวแนะนำเงินสดก็อยู่ประมาณ 49,000 บาทครับ ตัวนี้ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับเด้อ แล้วแต่ค่าขนส่งของแต่ละพื้นที่แตกต่างกันกับบ่น่าสิหลายดอก เอา คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิพารุ่นใด สีใดให้เบิ่ง ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ ฝากช่องน้อยๆปลาปิรันยาชาแนลไว้อีกจักช่องหนึ่งนะครับเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม